คำว่า นวราตรีนั้น มาจากภาษาสันสกฤต ซึ่งหมายถึง 9 คืน นวะ 9 ราตรี คืน และมันไม่ได้เป็นแค่คำที่ใช้เรียกชื่อช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ยังหมายถึงช่วงเวลาของการบูชาเทพเจ้าแห่งความรุ่งเรืองและความเปลี่ยนแปลง การจัดพิธีนวราตรีเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และการบูชาเทพเจ้าที่มีอำนาจในการขับไล่ความชั่วร้าย และเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขและความโชคดี ในแต่ละปี เมื่อถึงช่วงนวราตรี วัฒนธรรมและพิธีกรรมต่างๆ จะถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผู้คนต่างตื่นเต้น เต็มไปด้วยความหวังและศรัทธา พร้อมที่จะยกมือขึ้นขอพรและบูชาเทพเจ้าผู้ทรงพลัง และในท่ามกลางเสียงกลองดังก้อง เสียงสวดมนต์ที่สะท้อนออกมาจากใจของผู้คน ความมุ่งมั่นและศรัทธาก็แผ่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ ทั้งนี้ในวัฒนธรรมฮินดู การนวราตรีไม่ได้เพียงแค่การบูชาเทพเจ้าดุร้าย หรือเทพเจ้าแห่งการสงคราม แต่ยังเป็นการเฉลิมฉลองเทพเจ้าผู้มีความเมตตา ความอ่อนโยน และความสามารถในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมนุษย์ โดยเฉพาะเทพี มเหสีอุมา หรือพระแม่ปารวตี ซึ่งในหลายพื้นที่ของอินเดีย ถือว่าเป็นพระแม่ผู้ทรงอำนาจในการเปลี่ยนแปลงพลังงานทั้งปวง ทั้งในเชิงธรรมชาติ และในเชิงจิตใจ นวราตรีนั้นจะเริ่มต้นในวันแรกของพระจันทร์ใหม่ ในเดือนอัศวินของปฏิทินฮินดู ซึ่งมักจะตรงกับช่วงเดือนกันยายน ถึงตุลาคมในปฏิทินเกรโกเรียน โดยการเฉลิมฉลองจะยาวนานถึง 9 คืน ซึ่งตลอดช่วงเวลาเหล่านี้ ผู้ที่มาร่วมพิธีจะบูชาเทพีดูรกา พระแม่ผู้ทรงพลังที่ปรากฏในหลากหลายรูปลักษณ์ ทั้งในฐานะเทพีแห่งการทำลายล้างความชั่วร้าย และเทพีผู้สามารถปกป้องมนุษย์จากภัยอันตรายต่างๆ ภาพของการประกอบพิธีในแต่ละวันนั้น จะเปลี่ยนแปลงไปตามธีมของการบูชาในแต่ละวัน เริ่มตั้งแต่การบูชาด้วยการสวดมนต์เพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายในชีวิต ไปจนถึงการแสดงความขอบคุณ และขอพรจากเทพเจ้าในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ ชาวบ้านจะตกแต่งบ้านเรือนและวัดด้วยดอกไม้หลากสี เพื่อแสดงออกถึงความรักและศรัทธาที่มีต่อพระแม่ปารวตี บางครั้งพวกเขาจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีการร้องเพลงและเต้นรำถวายเทพเจ้า สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขและความร่วมมือของชุมชน ในแต่ละปีที่ผ่านไป ขบวนแห่ต่างๆ ก็จะถูกจัดขึ้นในหลายเมืองใหญ่ ทั่วประเทศ ทั้งในอินเดียและในประเทศที่มีชุมชนฮินดูอยู่รวมกัน เช่น ไทย เนปาล และบังคลาเทศ โดยเฉพาะในกรุงเทพ นวราตรีจะจัดขึ้นที่หลายสถานที่ที่สำคัญ โดยเฉพาะที่วัดแขกสีลม ซึ่งมีการแสดงพิธีกรรมต่างๆ ที่มีทั้งการบูชาด้วยไฟ การเดินขบวนแห่พระแม่ดูรกา และการแสดงศิลปะต่างๆ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในชุมชน ในวันสุดท้ายของการเฉลิมฉลอง พระแม่ดูรกาจะถูกประดิษฐานอย่างสง่างาม ในฐานะเทพีที่นำความสมบูรณ์แบบมาสู่ชีวิตผู้คน ทุกคนที่มาร่วมพิธีจะตั้งจิตอธิษฐานให้ความโชคดีและความสำเร็จมาถึงชีวิตของพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าในระหว่างการพิธีกรรมนี้ จะมีการสวดมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของนวราตรี บางครั้งก็มีการเต้นระบำที่สะท้อนถึงการต่อสู้และชัยชนะของเทพีดุรกาในการปราบมารร้าย บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่สะท้อนจากเครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมที่มีในพิธีกรรมฮินดู เสียงของกรวยทอง เสียงระฆังที่ดังคลับคลับ เสียงกลองที่บรรเลงอยู่ตลอดทั้งคืน ล้วนแต่สร้างความตื่นเต้นและศรัทธาให้กับผู้คนที่มาร่วมพิธี การบูชาเทพีดูรกาในช่วงนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพ แต่ยังเป็นการเติมเต็มพลังชีวิตให้กับทุกคนที่เข้าร่วม ดอกไม้ที่ใช้บูชาพระแม่ดุรุกา นั้นไม่ใช่เพียงดอกไม้สีสวย หากแต่ต้องเป็นดอกที่กล้าแกร่ง เยือกเย็น หรือแฝงพลังในการทำลายล้างความชั่ว ดอกไม้ที่ได้รับเลือกจึงมักจะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองทองหรือแดงเข้ม กลีบดอกของมันเปรียบเสมือนเปลวไฟของความกล้าหาญ สีของมันคือสีของพลัง การต่อสู้และชัยชนะ ดาวเรืองจึงมักปรากฏอยู่ในพวงมาลัยที่คล้ององค์พระแม่ดุรกาอยู่เสมอ ตลอดช่วงพิธีนวราตรี ดาวเรืองคือราชาแห่งดอกไม้ ในสายตาแห่งนักบวชและผู้ศรัทธา และเมื่อพูดถึงพระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง รุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ กลีบดอกที่มอบให้พระแม่นั้น ต้องอ่อนหวาน อ่อนโยน และเป็นมงคลสูงสุดในวิถีอินเดีย นั่นคือ ดอกบัว โดยเฉพาะบัวชมพูหรือบัวขาวที่ยังไม่บานเต็มที่ เพราะบัวคือสัญลักษณ์ของการเกิดจากความมืด แล้วทะลุสู่แสงสว่าง คือความบริสุทธิ์ที่เกิดในโลกแห่งวัตถุ แต่ไม่แปดเปื้อน บัวจึงไม่ใช่แค่ดอกไม้ของพระลักษมี แต่คือสัญลักษณ์ของความงามที่ไม่ถูกทำลายด้วยกิเลส พระแม่กาลี เทพีแห่งการทำลายล้างอวิชชา ความกลัว ความมืด และอัตตาทั้งปวง ดอกไม้ที่ถวายแด่พระแม่กาลีนั้น มักจะเป็นดอกชบาสีแดง หรือที่เรียกว่าฮีบิสคัส ดอกนี้มีความหมายถึงพลังเพลิง ความกราดเกรี้ยว และการปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย สีแดงสดของกลีบชบา เปรียบได้กับเลือดของอสูรที่พระแม่กาลีปราบลงบนสนามรบ จึงไม่แปลกเลยที่การวางดอกชบาไว้บนเท้าของพระแม่ จะเป็นเสมือนการขอให้เธอเหยียบย่ำความชั่วในจิตใจของเราให้หมดสิ้น พระศิวะ เทพเจ้าผู้เงียบงัน ผู้ทำลายเพื่อเริ่มต้นใหม่ ดอกไม้ที่มอบให้พระองค์ จึงไม่ใช่ดอกไม้สวยสด หรือมีกลิ่นหอมหวานแบบที่เทพเจ้าองค์อื่นได้รับ แต่กลับเป็นดอกดาตูรา หรือดอกลำโพงอินเดีย ดอกไม้ชนิดนี้มีสีขาวหรือม่วงอ่อน รูปร่างแปลกประหลาด และแม้จะเป็นดอกที่มีพิษ แต่ก็เปี่ยมด้วยพลังแฝง คนโบราณเชื่อว่าพระศิวะคือเทพเจ้าแห่งความลุ่มลึก การสละวัตถุ การอยู่เหนือร่างกาย ดอกไม้ที่ถวายแด่พระองค์ จึงต้องมีทั้งอันตรายและความงดงามผสมกัน เหมือนชีวิตที่มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างในหนึ่งเดียว พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ปัญญา และการเริ่มต้นใหม่ ดอกไม้ที่พระองค์โปรดที่สุด คือดอกดาวเรือง และดอกชบาแดงเช่นกัน แต่มีอีกชนิดที่พิเศษ นั่นคือ ดอกหางนกยูง ซึ่งแม้จะเป็นดอกไม้ที่ไม่หรูหรา แต่ก็สื่อถึงความสำเร็จจากความอดทน เพราะดอกหางนกยูงบานในฤดูที่ร้อนแล้งที่สุด เหมือนกับสติปัญญาที่มักสว่างขึ้นมาในยามที่เราเผชิญความยากลำบาก
สี ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแฟชั่นในงานนวราตรี แต่สีคือสัญลักษณ์ของพลังจักรวาล และสีคือข้อความลับที่เราส่งไปถึงเทพเจ้า ในทุกค่ำคืนของนวราตรี สีของชุดที่ผู้ศรัทธาเลือกสวมใส่ จะไม่ใช่แค่ชุดที่ชอบ แต่คือชุดที่มีความหมาย เพราะแต่ละวันของนวราตรีถูกเชื่อมโยงกับพลังของพระแม่แต่ละปาง และแต่ละสีก็สะท้อนพลังด้านนั้นอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างเช่น หากคุณเลือกที่จะใส่ชุดสีแดง สีแดงในศาสนาฮินดู ไม่ใช่แค่สีแห่งความรัก แต่คือสีแห่งพลังดิบ ความกล้าหาญ การเริ่มต้นใหม่ และชัยชนะ สีแดงเป็นสีของพระแม่กาลี พระแม่ทุรคา สีที่ปรากฏบนเปลวเพลิงและเลือดของอสูรที่ถูกปราบ ในวันที่มีการบูชาพระแม่ปางนักรบ ผู้คนจะสวมชุดสีแดง เพื่อประกาศว่า พวกเขาพร้อมจะต่อสู้กับความกลัวในจิตใจ พร้อมเผาอัตตาทิ้ง และยอมให้แสงของพระแม่พาไปสู่ความกล้าอย่างแท้จริง แต่หากคุณเลือกชุดสีเหลืองหรือสีทอง นั่นคืออีกด้านของพระแม่ คือด้านของพระแม่ลักษมี ผู้ประทานความมั่งคั่ง สติปัญญา ความเมตตาและความอ่อนโยน สีเหลืองในวัฒนธรรมอินเดีย คือแสงอาทิตย์ คือความอบอุ่น คือความเจริญรุ่งเรืองแบบไม่เร่งรีบ ไม่รุนแรง แต่ค่อยๆเติบโตจากภายใน เสมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามภายใต้แสงอาทิตย์ในยามเช้า การสวมสีเหลืองในพิธีนวราตรี จึงเปรียบเสมือนการเปิดหัวใจต้อนรับพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ ต้อนรับปัญญาและความเมตตาให้ไหลผ่านเข้ามา เพราะสีเหลืองไม่เคยตะโกน แต่กลับสวยและสว่างที่สุด และถ้าหากวันนั้น คุณตัดสินใจเลือกสีขาว สีขาวสำหรับชาวฮินดูแล้ว ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ แต่มันคือการปลดเปลื้อง การสลายตัวตน การวางอัตตาลงบนพื้นดิน แล้วเดินเข้าสู่พระแม่ ด้วยใจที่เปลือยเปล่า ไม่ถือครองอะไรเลย สีขาวเป็นสีที่นิยมใส่ในวันแรกของนวราตรี เพราะวันแรกคือการเตรียมใจ การชำระจิต การเริ่มต้นการเดินทางสู่ภายใน ก่อนจะพบพระแม่ในรูปแบบต่างๆ เมื่อสวมเสื้อผ้าสีขาว ทุกฝีเท้าที่ก้าวไกลแท่นบูชา ก็เหมือนก้าวผ่านม่านหมอกของอดีตและความยึดติด เหลือเพียงหัวใจเบาๆ ที่เปิดรับแสงของพระแม่ แน่นอนว่า ในพิธีนวราตรีที่กินเวลาถึง 9 คืน 9 วัน สีของชุดที่ผู้ศรัทธาสวมใส่จะเปลี่ยนไปทุกวันตามปางของพระแม่ในวันนั้น บางวันเป็นสีน้ำเงิน บางวันเป็นสีเขียว บางวันสีม่วง สีชมพู สีอม หรือแม้แต่สีเทา ทุกสีมีความหมาย ทุกผืนผ้ามีพลัง เพราะนวราตรี ไม่ใช่แค่เทศกาล แต่คือนาฏกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ดวงวิญญาณของเราสวมบทบาทใหม่อีกครั้ง และทุกครั้งที่เราสวมเสื้อผ้าสีที่สื่อความหมายอย่างรู้ตัว มันไม่ใช่แค่การแต่งตัว แต่มันคือการตั้งเจตนา เสื้อผ้าอาจไม่ใช่สิ่งที่พระแม่มองเห็นด้วยตา แต่เจตนาที่เราสวมใส่ลงไปในสี คือสิ่งที่เธอสัมผัสได้ด้วยใจ และเมื่อสีของผืนผ้า กลายเป็นภาษาของศรัทธา นวราตรี ก็กลายเป็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งที่สุดระหว่างเรากับพระแม่ บทสนทนาที่ไร้ถ้อยคำ แต่เปี่ยมไปด้วยพลัง